ได้แล้วเหรอ สวัสดีครับ เอาเนี่ยสวัสดีครับวันนี้
อ้าว สวัสดีครับผู้ชม
วันนี้ วันนี้อยู่กับช่อง
วันนี้อยู่กับช่องพ่อลูก
สายบรรทุก
สายสายบรรทุก
เอ๊ะวันนี้พ่อมาพ่อมาเปิดคลิปด้วย <laughs> อันนี้เราก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับที่เราได้ มาเข้าแผงบรรจุทุเรียนแต่ทีแรกเนี่ย คลิปที่แล้วนะครับที่ผมเข้าปุ๊บอยู่ๆอ่ะไฟที่ลงมันไม่มีนะครับทุกคนก็เลยไปจอดอยู่ลงข้างนอกนะครับแล้วทีนี้ คลิปนี้นั่นแหละ <laughs> ผมจะมาทำคลิปอยู่ลง อ่าบรรจุทุเรียนว่ากี่วันเต็มนะครับผมก็ใช้ชีวิตอยู่ติดกับรถครับผมแล้วก็กินเนาะกินข้างรถนอนใต้รถแล้วก็หน้ารถนะครับว่าชีวิตเด็กรถแบบผมเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับพอดีว่าห่างหายจากการทำคลิปแบบนี้มานานเลยก็เดี๋ยวมาให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมมีคนบอกว่าอ่าสเกิร์ตพี่ใส่มาใหม่เหรอได้จริงแล้วเปล่าครับเป็นอันเดิมนั่นแหละที่พ่อเอาไปแตกนะครับ อันนี้พ่อเขาได้โป๊สีใช่ไหมพ่อ
อืม
จ้างเด็ก จ้างเด็กแถวแถวร้านทำให้ <laughs> นี่ครับผมก็โป๊ะ
เดี๋ยวค่อยไปขัดโป๊ก่อน
ใช่อันนี้คือขัดไว้
เดี๋ยวนี้ไปขัด โป๊ให้สีมันแห้ง
พ่อทำเองได้ไหม
นี่ก็ทำเองทำกับทำกับทำกับช่างจำเป็น
เหรอ อืม ช่าง ช่างจำเป็นจำเป็นต้องทำมาดิ
ช่างเต้
<laughs> อันนี้ก็เหลือแต่เอากระดาษทรายมาขัดใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้วก็ขัด
แล้วก็พ่นสีใหม่นะครับอันนี้ก็จะไม่มีรอยแบบที่ใช้เทปยึดเอาไว้แล้วนะ <laughs> ก็มีถึงตรงนี้นะครับแล้วก็โป๊ข้างในด้วยจะเห็นไหมเอ่ย นี่นี่ข้างในนี้ แล้วก็ข้างๆนี้ด้วยนะครับที่แตกช่วงที่ว่าพ่อถอยแล้วล้อมาลงร่องน้ำนะครับแล้วตรงนั้นมันมีกองดินพอดีก็เลยกวาดไปเลยแล้วก็มันก็เลยแตกนะครับก็ วันนี้ มาจอดคู่กับรถหล่อครับอีกคันหนึ่ง เป็นซีรีส์ห้าร้อย เดี๋ยวที่เป็นไงเล่า ผมว่าหล่อใช้ได้เลยหล่อเอาการเลยครับผมที่เด็ดบ้านโชคนะครับก็ตอนแรกเนี่ยผมไปจอดอยู่ทั้งหมดสามคันมีซีรีส์เจ็ดสองคันแล้วก็มีอยู่คันหนึ่งเนี่ย แต่งค่อนข้างเต็มเลยแบบเต็มสูบเลยอะซีรีส์เจ็ดคันนั้นสวยมากแล้วก็พี่เขานิสัยดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าพอดีผมไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้เดี๋ยวนี้มาถ่ายรถหล่อให้ชมก่อนดีกว่าอันนี้เป็นซีรีส์ห้าร้อยนะครับนี่น่าจะเป็นสามที่สี่ตัวเดียวของพ่อตาผมนี่ผมอยากได้หน้าแบบเนี้ย ดูดินะสวยเอาเรื่องนะเฮ้ยเดี๋ยวรอชมคันซีรีส์ห้าที่ผมขับพ่อตาได้เลยเดี๋ยวจะ แบบนี้แหละเออพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะอ๋อสามที่สี่ใช่ครับ high speed แล้วก็พ่อบอกว่าเดี๋ยวจะแต่งแบบนี้แล้วก็จะทำสีหัวคันนู้นนะเป็นสีฟ้าสีฟ้าน่าจะเป็นสีฟ้าเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวรอชมได้เลยมีให้เห็นแน่นอนแต่ว่าคันนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้ทำอะไรแล้ว เพราะว่าเอาแค่นี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ดูแลรักษาแต่ถ้าว่าตังค์เหลือๆจริงๆก็อาจจะมีตรงนี้มาตรงนี้ก็จะมีคนมาให้ให้อยู่นะครับ เป็นพี่ที่ขับรถตู้นะครับที่ว่าวันนั้นผมไปเจอกับพี่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าจะให้อยู่แล้วไม่แน่เดี๋ยวต่อไปซุ้มล้อก็อาจจะ เก็บตังค์ค่อยใส่นะครับผมนี่ก็จะมา ถ่ายคลิปเล่นๆครับเห็นอะไรไม่เอ่ยไปรุ่นแต่ดังวันนี้ผมมีแต่ทั้งหมดแปดคู่นะครับตั้งแต่ตอนแรกผมมีแค่หกคู่ใช่ไหมของพ่อตายสองคู่นะครับแล้วก็ ไปตั้งเสียงให้น้องมาน้องมันจะใส่สี่ปากนะครับน้องโฟมนั่นแหละแล้วทีนี้มันเป็นสามร้อยแล้วถังลมมันน้อยมั้งหรือว่าอะไรนี่แหละเพราะว่ามันใส่แค่สองปาก อ่าลมมันไม่พอนะครับขนาดมันบีบสองปากลมยังไม่พอเลยว่าจะใส่สี่ปากไปมาน้องเขาเลยเอาสองปากที่เหลือที่ไม่ได้ใส่เนี่ยมาให้ผมแล้วผมก็ตั้งปากที่ติดกับรถน้องให้ไปนะครับวันนี้ผมก็ได้ถอดออกมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะต้องเดินสายลมใหม่แล้วก็เดินสายไฟใหม่นะครับที่จริงเนี่ยผมจะใส่ทั้งหมดสี่ปากเลยทุกคนแต่ว่ามันมีสองปากคู่หนึ่งที่ผมจะต้องเอาไปใส่กับคืนเดิมซีรีส์นะครับก็คือเดี๋ยวให้พ่อตาใส่แล้วก็อีกสองปากของผมเองนะครับมีอยู่ปากหนึ่งที่มันเพี้ยนเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนี่ครับทุกคน ฮะ ปากน้ำเงินของเราไง ปากอันปากน้ำเงินของเราแต่ว่าอันนี้นี่แหละที่ลูกบอกว่าว่าปากสั้นน่ะมันเพี้ยนแต่ทีเนี้ยน็อตไอ้พวกนี้เนี่ยมันเอาไม่ออกเราไม่มีสกุไลที่ว่าสามารถตีตูดได้ต้องไปเอาหาสกุไลแล้วก็ค้อนตีปากนี้มันเพี้ยนอันนี้อันนี้เพี้ยนนะครับแล้วก็อันนี้ของพ่อตาเดี๋ยวผมจะเอาคืนพ่อตาแต่ว่าอันนี้ของน้องโฟมนะครับแต่ว่าเกียร์มันล้มอยู่และอันนี้ของผมที่ดีที่สุดเลยแล้วดังมากเลยพี่ไว้บอกอันนี้ทั้งหมดมีทั้งหมดแปดปากนะครับแต่ผมว่าจะ ล้มโปรเจกต์แปดปากครับเอาแค่สี่ปากพอเพราะว่าจะใส่หกปากเนี่ยมันมีเสียงเพี้ยนแล้วผมรู้สึกว่า สามหกใส่สี่ปากมันก็ลั่นแล้วแต่ถ้าว่าอยากใส่แปดปากทั้งหมดเนี่ยมันต้องแยกถังลมไงครับผมแล้วครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมไม่มีรถเล็กนะครับที่จะไปซื้อของที่โฮม ที่ไทยวัสดุไงเออมันมันขาดอุปกรณ์อยู่สามสี่ถึงห้าข้อต่อนะครับไอ้พวกข้อต่อสายลมตัวเอวบ้างสามทางบ้างอะไรพวกนี้เนี่ย มันขาดอยู่นะครับผมก็เลยมีอุปกรณ์แค่สี่ปากเดี๋ยวก็จะใส่สี่ปากไปก่อนครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยไปใส่ซีรีส์ห้านะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวไปทำให้ไอ้น็อตข้างหลังอ่ะที่ว่ามันขึ้นสนิมทุกคนเห็นไหม นี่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 ตรงเนี้ย คือมันถอดออกยากมากมากเลยเดี๋ยวจะเอาไป เอาไปทำก่อนนะครับหรือว่าไม่แน่ก็จะเอาไปติดรถพ่อตาสี่ตัว สี่ปากนี้เลยนะครับผมผมก็จะใส่แค่สี่ปากสี่ปากก็พอได้จวนแล้วจริงๆ แล้วก็ ตัวนี้ตอนแรกยิง solenoid คู่นะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้จะใช้เป็นสามทางตัว Y นะเสียบอ่า solenoid เข้าไป แล้วก็ใช้ solenoid ตัวเดียวนะครับ solenoid ตอนนี้ทั้งหมดของผมมีทั้งหมดสี่ตัวนะมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวแต่ว่า ไม่ได้ใส่หมดนะครับเอาแค่สี่ปากพอโอเคครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยไปหาติดตั้งแต่ก่อนครับผมแล้วก็เดี๋ยว เอ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ที่ผมจะบอกทุกคนอยู่ว่าทำไม นี่เกียร์มันล้มนะอันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปหาที่ไว้แต่ก่อนครับ เมื่อกี้ก็ไปล้างแต่ทำแต่มาครับ สรุป อ่าขึ้นได้สองร้อยกล่องครับ ต้องขยับไปอยู่ตรงที่ที่ผมบอกมา
ไปเสียบไฟต่อ
ใช่ครับ เพราะว่าไฟที่นี่เนี่ย
ไฟไม่พอ
เขาไม่พอนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ เขาใช้ไฟจากมาจากนู่นแล้วพ่อ โอ้ยอันนี้มันดัง เดี๋ยวผมเอาให้ดู เขาใช้ไฟอะไรนะเพื่อจากเครื่องปั่นมาเลยอะ
อืมไปขึ้นไป
เดี๋ยวผมเอาให้ดูว่าผมไม่เคยเจอ ไม่ค่อยเจอนะแบบนี้ นี่ไปแล้วจ้าเดี๋ยวไปเสียบไฟอยู่ตรงนู้นต่อ
ลมมันไม่พอเลย
ใช่ลมพอละ นี่ฮะ ปกติเนี่ย ที่ลงใช่ไหมอันนี้ผมไม่ได้ว่าหรือว่าอะไรนะผมแค่พูดเฉยๆผมว่าผมไม่ค่อยเจอลงที่ว่าเอาเครื่องปั่นไฟนะครับแยกมาเป็นเครื่องตัวสี่ห้านะครับ ต่อสายไฟไปให้เราปั่นแต่ก็ยังดีอ่ะ เวลาแบบไฟดงไฟดับเราจะได้ไม่ต้องปั่นเองไงใช้เครื่องเขาเห็นไหม นี่เครื่องใหญ่ อ่านี่แหละครับที่ผมบอก เครื่องนี้เลยคันของหมูโชงเฉง ไปไป จอดไว้ที่เดิม แล้วลูกก็ว่า คันนั้นแต่ว่าคันนั้นเต็มแล้วใช่ไหมพ่อ
เต็ม
คันซีรีส์ห้านะครับเต็มแล้วนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยได้แค่สองร้อยกล่อง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ของน้อยด้วย
เขาบอกอะ
อืม
ไม่เป็นไร
แต่ว่าแต่ว่าจะตัดพรุ่งนี้
อ๋อ
พรุ่งนี้เยอะ
ตรงนี้มันเป็นเทิก
ของเข้าวันนี้น้อย
เอาคันนี้ไปก่อน
ได้
วิ่งไปวิ่งมานี่ก็ประมาณ
แต่ว่ามันไม่ไกลกิโลเดียวเอง
ห้าร้อยเมตรนะวิ่งไปวิ่งมาหนึ่งโล ขับคันนี้ก็ยังชั่วหน่อย มีได้ยินเสียงทบงโทโบโป้โป้เขาบ้าง อย่างคันนี้ว่างเราจะตีไฟเลี้ยวขวาไปเลย อ่า แต่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยฮะเดี๋ยวต้องทำให้คืนให้พ่อตาก่อนเดี๋ยวพ่อตาผมน่าจะมา น่าจะพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะมาถึงนี่ประมาณบ่ายๆ วันนี้วันอะไรพ่อ
วันนี้วันวันศุกร์เฮ้ยวันหัส
วันศุกร์ วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์พอดีแหละน่าจะได้ไปลงปุ๋ยกับพ่อตาด้วย รถรอขึ้นทุเรียน บรรจุทุเรียนอ๋อเราเลยนู่นไปก่อน เราลอยปั๊มปตทไปอีกโน่ไปเขียวๆไปเขียวๆใช่ใช่ใช่
แต่
ไป เอาไปเสียบไฟอีกเดี๋ยวเอาท่าท่าเดียวกับซีรีส์เลยนะเอาหัวหันไปงั้นนะ เพราะว่าถ้าว่าเราหันท่าเดิมมาหัวมันจะสู้แดดทีเนี้ย เบาเบาเบา เราจะต้องเข้ามาอยู่ตรงกลางนะเพราะว่าเพื่อจะที่จะไม่ให้
รถซาเล้ง
เพื่อที่จะไม่ให้เกะกะรถทางด้านซ้าย ไป นี่เราจะเข้าช่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปวนข้างใน ข้างในนู้น อืม มาแล้วเอาหัวทิ่มนะ ข้างซีรีส์นี่แหละลูกว่าดี
เออ
เพราะว่ามันมีน้ำด้วยนะทุกคนผมจะแอบเอาน้ำมาล้างหน้ารถอยู่
วนที่เหมือนวนท่านี้สิครับ
ฮะ
วนท่านี้สิ เออถ้าไปวนท่านี้เราหามันก็ ต้องวนต้องวนขวา
อ๋อครับครับครับ ซีรีส์คันนี้ก็หล่อใช้ได้เลยอยากได้ของเลเขา เออ เออ สองร้อยกล่อง ไม่หนักเท่าไหร่อะพอบิดได้อยู่หน่อยหนึ่งแล้วนี่มันก็เป็นพื้นดินด้วยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ อือ ถังขยะ <laughs> สีแดง รู้สึกว่าตีนเสือของผมตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งอะ น่าจะสึกแล้วเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเวลาบิดรถเวลามาจอดตัดลมเนี่ย มันจะมันจะหลวมทุกครั้งเลย เดี๋ยวต้องให้ช่างเปลี่ยนให้ นี่ เนี่ยไอตัวตัวสีเหลืองนะครับ ฮะ
อ้อ สายสายก็หลุดแต่เครื่องก็สโลว์เอาไว้
เอาละ
ไม่ได้เร่งไง
ไม่น่าจะหลุดเมื่อกี้นี้ตรงช่วงบิด
ใช่เนี่ยดูดิเนี่ย
บิดหมุนนี่แหละเพราะว่าสายเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
อันเนี้ยลูกยางมือเสือเนี่ยเสื่อมแล้วเนี่ยต้องไปเปลี่ยน
ไม่ได้ไม่ได้เร่งสโลว์ไว้เฉย
อ่า เดี๋ยวถ่ายเรียวๆเลยแล้วกันนะฮะใคร มีคนบอกว่าอยากให้ทำคลิปยาวๆอีกหน่อย ได้เลยครับผมไม่กล้าทำคลิปยาวไงตอนแรกกลัวแบบคนจะเบื่อ
สายถึงไหม
มันมีช่วงหนึ่งที่ผมทำคลิปยาวแล้วก็มีคนดูน้อย
สายถึงไหม
นะ
เอาเสียทำไมเล่าไม่ได้
ถึง ไปถึงไหม ถึงดิเอออ้าวเดี๋ยว เคยทำคลิปยาวแล้วมีคนเบื่อผมไงผมก็เลยแบบสองจิตสองใจแต่ตอนนี้จะมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วครับ จะทำเพื่อที่คนดูที่ยังชอบและก็ติดตามรับชมคลิปผมอยู่ถ้าพูดมากไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเป็นคนพูดจริงอะพูดมาก <laughs> ไปมาแล้วโอเคผ่านสองร้อยกล่องเดี๋ยวแป๊บเดียวเอง นี่เดี๋ยวเราจะไปเอาแตะมานั่งทำอยู่ข้างหน้า นี่ครับผม เดี๋ยวมามาดู ดูอะไรอะไม่ได้ดูอะไรเลยเดี๋ยวไปเอาแต่มาฮะ ฮ่า จะได้บางฝุ่นใหญ่แบบนี้บางจังเดี๋ยวค่อยใส่ซีรีส์ห้า
สวัสดีครับคุณดู มีใครเห็นผมไหมเอ่ย นี่ก็ใช้กล้อง Android ถ่ายนะครับ พอดีว่าผมเนี่ยได้กลับมาบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัดคลิปตอนกลางคืนด้วย ก็คลิปที่ผมถ่ายที่จริงก็กะว่าไม่ได้เอาลงนะครับ พอดีว่ามันสั้นไปนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามที่ในคลิปที่ผมบอกเลยก็คือ อ่า ทุเรียนน้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผ่านมาสามวันแล้วนะที่ผมได้กลับมา อ่า จากที่พ่อนะครับก็คือผมหนีพ่อกลับบ้านมานะ เดี๋ยวมีคลิปให้ชมนะ หนีพ่อจากรถตู้เย็นแล้วก็ไปนั่งรถพี่ชายนะครับ เป็นพื้นเรียบแล้วก็เข้าไปขึ้นงานเหล็กคอยนะครับผม แล้วก็กลับมาบ้านก็ สาม ตอน ตอนนี้ประมาณเกือบ เกือบห้าวันแล้วนะครับ พอดีว่าผมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้หยุดทำคลิปกับพ่อ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลายวัน ผมกลัวคลิปที่ อ่า มันจะยาวไปนะครับผม ผมก็เลยกลับมาบ้านก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย แต่ผมก็ได้เอาของพ่อตานะครับ มาขึ้นใส่ซีรีส์ห้าแล้วเรียบร้อย แล้วก็วันนี้เนี่ย เป็นวันแม่นะครับ วันนี้เป็นวันแม่แล้วก็ไปเที่ยวกันมา แล้วก็ไปแวะร้านอะไหล่แต่งครับผม แล้วก็ อ่า ได้ทำการ ซื้อบังฝุ่นแล้วครับผม เพื่อที่จะมาเตรียมติดอ่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะไปถ่ายคลิปก็น่าจะเป็นคลิปต่อจากที่ผมหนีพ่อไปขึ้นงานกับพี่ชายแล้วก็กลับมาบ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมนะครับ จาก แล้วทั้งแต่แล้วก็ใส่บังฝุ่นด้วยนะครับผม แต่งซีรีส์ห้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ นั่นแหละครับ คลิปนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายยาวอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า ตอนแรกผมว่าจะไม่ลงก็น้องมีน้องคนหนึ่งบอกว่าลงไปเถอะพี่ดูเพลินดี แล้วก็คิดถึงช่องพี่ด้วย ก็ ก็เลยลงครับผม แล้วก็ ต่อจาก ที่ผมพูดนี้ไปก็จะเป็นคลิปที่ว่าผมได้ทำแต่นะครับ ก็ทำทำเสร็จ แล้วก็เอามาลง ก็โอเคครับผมไปรับชมต่อเลยครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็น่าจะเป็นคลิปหน้านู้นครับผมนี่พ่อมาขึ้นงานกับพี่ชายครับผมวิ่งงานเพื่อเรียบเหล็กคอยแล้วก็ได้เก็บความรู้นิดหน่อยครับผมโอเคครับ น้องดิวไปเจอกันในคลิป
สวัสดีครับผม วันนี้ดูสิใครมาหาเอ่ยเอ้ยรถรอหกล้อครับผมโน่นครับผมหกล้อคันรอว่างๆครับวันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรดี หรือแต่ทำเล่นเป็นไงพ่อโปรเจกต์ อันนี้หกปากข้างในสองปากครับสิบปากพอดีแต่ของผมมีแค่แปดปากนะครับอันนี้เป็นของพี่ไว้นะครับขอดูหน้าคนรอหน่อยวันนี้มาเป็นช่างทำแต่ให้ผมนะครับ <laughs> อันนี้ของพี่ไว้นะครับอันนี้คือของผมอย่างนี้เนี่ยจะคืนพ่อตาแล้วเดี๋ยวจะมาโมครับผมพอดีพี่ไว้ว่างๆนะครับเข้ามาหา นี่ดูฟัง โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ลูกหินกระเทือนเลย
<laughs> โอเคครับผมขออนุญาตทำแต่ก่อนครับก็ฝาก กดติดตามช่องพี่ไว้ด้วยนะครับนี่เราชมได้เลยมาเจ็บแปดปากครับผมจะดังขนาดไหน ตามครับผมไปทำแต่ก่อน พี่ไว้สองนิ้วหน่อย โอ้โหผมดับ ได้นะพี่ว่าไหม โห <laughs> นิดนึง พอแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้ดังสุดๆแล้วครับผม โมโดยพี่ไว้
พอได้ลั่นกับเขาอยู่
<laughs> สุดจัด โดยอีกสอง ตอนนี้โมตั้งเสียงโดยพี่ไว้ของเรานั่นเองนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับที่มาตั้งเสียงให้ตอนนี้ ได้แค่พลังหกปากนะครับ อ่าปากที่แปดก็ต่อไม่พอครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนี่คนทำให้ผม มาพี่จัดเลย โอ้โหสุดยอดครับผม เสียงประมาณนี้ มันมีมันมีคู่หนึ่งนะครับ ที่ว่ามันเพี้ยน นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ แล้วคือน็อตมันเอาออกไม่ได้นะครับ นี่ <laughs> โอ้อันนี้เป็นคู่แรกที่ผมใส่แล้วนี้น็อตมันเอาออกไม่ได้มันเลยมาแปะเอ่อเปลี่ยนแผ่นฟิล์มไม่ได้นะแผ่นฟิล์มมันเสียต้องมาทำใหม่ เอ้า โอ้โหสุดยอดครับผมนี่เสียงประมาณนี้ครับ ฟังไปก่อนหกปากเดี๋ยวแปดปากค่อยฟัง นี่ช่างโมเตขอบคุณมากครับที่วันนี้อุตส่าห์เสียสละเวลามาหาผม <laughs> พอได้ลั่นครับ
พอพอได้ลั่น
พอได้คุย โอ <laughs> เคครับผมฟังแต่ของ น้องโฟมนะครับ นี่ ฟังเสียงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาฟังเสียงหน่อย โอ้โหสุดยอดครับผมเสียงประมาณนี้นะครับ อันนี้ของพี่เองสองปาก เดี๋ยวฟังเสียง โอ้โหนี่โคตรกระแทก โอ้โห สุดยอด อันนี้เดี๋ยวเสียบสี่ปากรวมเดี๋ยวให้ฟังของเองกับของพี่ มาสี่ปากรวมของโฟมกับของพี่ มีของพี่อันหนึ่งลั่นจัดอะมาจัดเลยพี่หนึ่งสอง สุดยอด ไม่ใส่แล้วหกปากผมว่าใส่แล้วคู่นี้ก็พอแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ไปแล้วพี่ชายผม เว้ย <laughs> ไปเจอกันดีครับผม เอ้ย คนหล่ออ่ะไปเจอกันอีกไปเจอกันใหม่ครับพี่ชาย ขอบคุณมากๆครับผมที่อุตส่าห์มาตั้งใจให้ ดังจริงไปแล้ว ไปแล้วเราก็เข้าลงแล้ว เดี๋ยวไปก่อนครับผมอืมพ่อผมคิดรออยู่
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Pense à moi, c'est très bien. J'étais dans la peau, ma salle. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. J'étais dans la peau.